สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern Night TV ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ มีคนถามผมเยอะเลย คุณหนุ่ยคะ Facebook เนี่ยจะมีวันเอาไหมคะ มีวันเอาแน่นอนครับ แต่ผมตอบไม่ได้ว่าจะเอาเมื่อไหร่ รู้แต่เพียงว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กใหม่ที่กำลังมาแรงมาก ชื่อว่า Keek มันมาแล้วครับ ผมว่านะครับ ยุคนี้เนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กล้นมือไปหมดแล้ว มือขวาเล่น Facebook มือซ้ายเล่น Twitter ด้านนี้เอ้า Instagram อะไรจะเยอะแยะมากมาย ขอโทษ Google ด้วยที่ไม่ได้กล่าวถึง Google Plus <laughs> แต่สิ่งเหล่านี้นะครับ อาจโดนแซงทางโค้งโดยโซเชียลเน็ตเวิร์กใหม่ที่มีสถิติแรงมาก ๆ นั่นคือ Keek หน้าตา Keek เป็นแบบนี้ครับ ดู geek ไหมล่ะครับ ก็เป็นระบบโซเชียลวิดีโอนะครับ ที่กำลังตอบรับเทรนด์ใหม่ที่ผู้คนอยากจะอัปโหลดไฟล์วิดีโอเข้าไปแทนภาพนิ่ง ๆ นะครับ เจ้าของ Keek นี่ตรงกันข้ามกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook ทุกประการ มาร์คซักเกอร์เบิร์กนี่อายุน้อยสุดในวงการ แต่ Keek ครับเป็นคุณไอแซคไรไคอายุ 64 ปี คุณปู่คนนี้เป็นโปรแกรมเมอร์ครับ ชอบเขียนโปรแกรมมากแถมลงทุนหนักซะด้วยนะครับ ติดปลายนวมให้กับธุรกิจนี้ 18 ล้านเหรียญ แถมเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพิ่มทุนไปอีก100 ล้านเหรียญด้วยการทำสัญญาระยะสั้นกับ Morgan Stanley สถาบันการเงินชั้นนำนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้นะครับ คุณปู่มีความฝันว่าจะโค่น Instagram และ Vine ให้ได้ เพราะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นนะครับ มีผู้ใช้งานไฟล์วิดีโอเนี่ยค่อนข้างสั้น 6 วินาทีของ Vine กับ 15 วินาทีของ Instagram คุณปู่ทำได้ 36 วินาทีเลย โดยมีความฝันว่าจะร่วมกับ YouTube ในอนาคตด้วยนะครับ ปัจจุบันมีคนใช้อยู่ 58 ล้านคน ด้วยสถิติรุนแรงมาก ๆ ก็คือ มีสมาชิกใหม่เพิ่ม 250,000 รายต่อวัน และกำลังเติบโตใน 18 ประเทศทั่วโลก ดาวน์โหลดได้ครบทุกแพลตฟอร์มครับ iOS Android แล้วก็ Windows Phone ว่าง ๆ ลองดาวน์โหลด Keek มาดูนะครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน Maze of Darkness ปกติเกมแนววิ่งสไตล์ Temple Run ส่วนใหญ่จะมีสีสันสดใสแฟนตาซีกุ๊บกิ๊บกุ๊บกุ๋ย แต่เกมนี้ให้คุณไปประจนภัยในเขาวงกตสุดหลอน เส้นทางในเกมนี้ล้วนหลอกล่อเราทั้งสิ้น ต้องอาศัยความรวดเร็วและความมีไหวพริบ หากเลี้ยวผิด game over ทันที วิธีบังคับปาดซ้ายปาดขวาเพื่อเลี้ยว ปาดบนเพื่อกระโดด ปาดล่างเพื่อลอดหลบอุปสรรค และถ้ายิ่งวิ่งไกลศัตรูจะยิ่งโหดขึ้น แต่เกมไม่ได้ใจร้าย เรายังสามารถเก็บค่าลักซ์ให้เต็มเพื่อที่เราจะสามารถเล่นต่อในจุดที่เราตายล่าสุดได้ ดาวน์โหลดฟรีบน iOS IT News โดย CAT Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ครับ บริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ CAT และบริษัท Development Bangkok จำกัด ได้จับมือร่วมลงนาม สัญญาให้บริการโทรคมนาคมแบบครบวงจร ในโครงการที่มีชื่อว่า Vanilla Moon Creativity Mall แห่งแรก ใจกลางถนนจันทร์ย่านสาทรเลยครับ โดย CAT จะนำความเป็นมืออาชีพ และความเชี่ยวชาญในด้านโทรคมนาคม เข้ามาวางระบบ IT และสื่อสาร เชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศทั้งภายในและภายนอก รวมทั้งบริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ความเร็วสูง เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกรายในโครงการ Vanilla Moon
โครงการเวลามูลนะฮะเป็นการยกระดับ Community Mall นะครับให้มีความทันสมัย ในการติดต่อสื่อสารกับภายนอกนะไม่ว่าการบริการทางส่วนที่เป็น Infrastructure ส่วนบริการที่เป็นทั้งในแง่ของ Soft Side และ Hard Side เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ทำให้การบริการของ Community Mall เราเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ มีความเป็นไฮเทคทันสมัย ตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมายครับ
อย่างนี้มั่นใจได้ว่าโครงการ Vanilla Moon Community Mall ยุคใหม่ที่ทันสมัย และไฮเทคด้วยระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจาก CAT จะพร้อมรองรับทุกความต้องการ และอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของโครงการ ให้สามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ฉับไวเลยล่ะครับ ความฮิตของบริการบนอินเทอร์เน็ตนี่ตอบไม่ได้นะครับว่ามันจะอยู่ได้ยาวนานขนาดไหน รู้แต่ว่าของฮิตบนอินเทอร์เน็ตไม่เคยมีอะไรนอกเหนือ การสร้างที่ให้คนมาพูดคุยกันได้ครับ สวัสดีครับ